ซุปบักแตงครับ อืม เอาเอาเด็ดเนี่ยเสียดาย สวัสดีครับ พี่น้องครับวันนี้พบกับท้าวข่อล่ออีกเช่นเคยครับ วันนี้พามากิน ตำบักแตงครับใส่ป่นปลาค้อใหญ่นะครับ ทำ ครับ แซ่บกับผักครับบักแข้ง เทือกคืน มะละ ละขี้นกน้อยๆครับอยู่ข้างบ้าน ผักเม็ก ลวกผักมาครับมา แซ่บๆครับ อ้ายหมดอะไรแล้ว ยัดครับ คำนี้ เพื่อพี่เพื่อน้องครับ ซุปบักแตงแซ่บๆอืม อืม น่ากินหก อืม แม่ครับ อืม อืม ว้า เอาพี่น้อง อืม มาครั้ง อืม อืม ตัวผู้เนาะ ตรงลง อืม อืม ก็ ไข่ แจ่ว อืม อืม ก็คืน อืมกรอบดีจ้ะ นะ มะเขือคืน นะครับ ก็คืน อืม อย่างนี้นะเอาออกก่อนผักกัน โอ้ย ในมะเขือคืน เขือคืนครับ อืม อืม ผักหลาย ผักหลาย เลือกกินก็บ่ถูก <laughs> อืม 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 แซ่บเลยพี่น้อง ซุปบักแตงใส่ป่นปลาค้อ อืม อืม แต่มันก็คืนไป หินครับติดคอ อืม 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 มันแก่ อืม อืม นี่เนี่ย เขาก็โซกแตงครับ มันพอ จับนัวครับ ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับคอยกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ช่อง sastar Channel ครับ ในนามท้าวข่อล่อครับ วันนี้ขอขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามเดี๋ยว คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับคลิปนี้ขอบคุณครับ ใส่เกลือครับหลังจาก เอาบักแตงมาซอยแล้วใส่เกลือเพื่อหยังจีเพื่อให้บักแตงมันอ่อนครับ นี่ นี่เขาก็ คั่นครับ ล้างเด้อมือ นี่ขยำขยำให้มันอ่อนครับ พักไว้จักนาทีหนึ่งครับ นะครับ ป่นครับพอป่นปลาคอแล้วเราก็เอาผักลงมีหอม ครับหอมต้นที่จีนผักแพรวครับนี่ เขาคั่นไปแล้วมันไออ่อนแล้วนะครับที่นี่วิธีซุป เขาก็คั่นลงครกเลยครับ เขาก็ปั่นเอาน้ำมันออกนะครับเพราะว่าเขาใส่เกลือให้มันอ่อนให้เขาก็คั่นเอาน้ำมันก็จะแห้งเขาก็ลงครับ
ถามว่าจะเข้มบ่บ่เข้มเลยครับเพราะว่าเขาปั่นน้ำเอาน้ำมันออกแล้ว
น้ำมันเขาก็ทิ่มครับ เอาใส่โคกเลยครับเครื่องปรุงบ่มีอย่างไรครับ พริกผงครับ มักเผ็ดใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยนี่ ข้าวคั่วครับ ขัวของหั่น เขาบ่ได้ใส่หยังไปครับใส่สองอย่างนี่ผักเพราะว่าเขาป่นปลาคอแล้วครับยั่วเลยครับยั่วยั่ว เดี๋ยวตำเลยครับเลี้ยงเสตายั่วนี่ อืมสีสัน ซุปบักแตงครับ อืม แซ่บครับ แล้วแล้วก็ใส่ถ้วยเลย เอา เอาแบบเนี้ยเสียดายนี่ ซุปบักแตงครับเดี๋ยวไปกิน